สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ข้าราชการพลเรือนเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดดังนี้ ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดระดับไหนมีหน้าที่อย่างไรล้วนแต่มีส่วนสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินทั้งสิ้นทุกคนจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถด้วยอุดมคติด้วยความเข้มแข็งเสียสละและระมัดระวังให้การทุกอย่างในหน้าที่เป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงตรงด้วยความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่าการปฏิบัติตัวปฏิบัติงานของตนมีผลเกี่ยวเนื่องถึงสุขทุกข์ของประชาชนตลอดจนความเจริญขึ้นหรือความเสื่อมลงของประเทศชาติวังไกลกังวลวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายทัชพล กาญจนกูลรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินอาวุโสกลุ่มลงทุนและบริหารเงินรักษาการแทนผู้อำนวยการธนาคารออมสินพร้อมด้วยคณะผู้บริหารธนาคารออมสินพนักงานธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตและเจ้าหน้าที่ประสานงานเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายการรับฝากเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินครบหนึ่งร้อยเอ็ดปีวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสลากออมสินพิเศษเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรสประธานวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองพร้อมด้วยภริยาข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาประธานศาลฎีกาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมพร้อมด้วยภริยาประธานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพร้อมด้วยภริยาประธานศาลปกครองตุลาการศาลปกครองสูงสุดอธิบดีศาลปกครองชั้นต้นพร้อมด้วยภริยา ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพร้อมด้วยคู่สมรสผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยภริยาคณะผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยภริยาข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมการบริหารสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อจากนั้นเสด็จลงด้านหน้าอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะสื่อมวลชนฝ่ายข่าวในพระราชสำนักจากสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆรวมทั้งคณะผู้ถวายงานข้าราชบริพารและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีเสด็จลงณอาคารชัย ศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะลูกเสือชาวบ้านคณะผู้แทนข้าราชการทหารตำรวจมหาวิทยาลัยโรงเรียนสมาคมชมรมและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโอกาสนี้ทรงขอบใจทุกคนที่มาอวยพรและมีพระราชดำรัสว่าเงินที่มีผู้นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนี้ได้จัดทำบัญชีตามระบบบัญชีสากลและจะทรงนำไปใช้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในด้านต่างๆที่สำคัญที่สุดคือด้านการศึกษารวมถึงการศึกษาของพระเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรมในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนปอเนาะสอนศาสนาอิสลามส่งเสริมสุขภาพของเยาวชนในถิ่นทุรกันดารส่งเสริมโภชนาการเพื่อจะได้มีสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือและทำกิจกรรมต่างๆได้ทั้งยังนำไปใช้ด้านการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมและส่งเสริมอาชีพราษฎรในถิ่นทุรกันดารเช่นการแปรรูปอาหารหรือจัดทำผลิตภัณฑ์หัตถกรรมท้องถิ่นส่งมาจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าและยังได้พระราชทานพรให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะองคมนตรีพร้อมด้วยภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรจากนั้นคณะกรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด